สวัสดีครับ สวัสดี FC จอนนี่มือปราบอินดี้ทั่วประเทศไทยที่เคารพรักครับ ตอนนี้ผมยืนอยู่ในเมืองเมืองหนึ่ง หมู่บ้านแห่งหนึ่ง ของแผ่นดินจังหวัดบ้านเกิดของผมอุบลราชธานี หมู่บ้านนี้นะครับ เป็นอีกหนึ่งหมู่บ้านหนึ่งครับ ที่น่าท่องเที่ยวมากนะครับ หมู่บ้านคันท่าเกวียนนะครับ อำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบล ผมได้มานอนค้างที่นี่2 คืนสัมผัสกลิ่นอายของวิถีชนบท นะครับ สัมผัสถึงความห่างไกล ของตัวเมือง เด็กๆคนในชาวบ้านนะครับ ต้องห่างจากตัวอำเภอ ตั้งหลายสิบเกือบ60 70-80 กิโล กว่าจะได้เข้าตัวอำเภอนะฮะ วันนี้ นะครับ ได้มีโอกาสมา คนในหมู่บ้านนี้โอ้เป็น FC ผมเยอะแยะเลยสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้ยเนาะครับเนาะติดตาม
เดี๋ยวให้กูถ่าย
เห็นในโทรศัพท์บ่
เอาถ่ายเห็นในที่หลัง
อ๋อ
เจนถ่ายเนี่ย
อ๋อ
อยู่ข้างในกูอยู่ข้างนี้
อ๋ออ๋อ
เดี๋ยวมันถ่ายให้ค่ะ
โอเคโอเคนะครับครับสวัสดีครับสวัสดีทุกท่าน โอ้ยน่ารักจังเลยเด็กๆกลุ่มนี้
ค่ะน่ารักค่ะ
โอ้ย โอ้มาเต็มรถเลยมีแต่รุ่นลูกสาวทั้งนั้นเลย จ้า สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับเอ้ยถ่ายคลิปให้ผมนะถ่ายได้จับให้เห็นผมนี่แหละ สวัสดีครับสวัสดี FC จอนนี่มือปราบอินดี้ที่เคารพรัก ที่สวัสดีครับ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 โอ้ สวัสดีครับครับ อำเภอที่นี่คือบ้านคันท่าเกวียนนะครับตำบลนาโพกลางนะครับ อำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบลนะครับ ซึ่งเป็นอีกหนึ่งอำเภอหนึ่งของแผ่นดินบ้านเกิดผมนะครับ ฝากไปถึง FC ผมหากมีโอกาสมาเที่ยวโขงเจียมนะครับมีหลายๆหมู่บ้านบ้านปากลาบ้านนาโพกลางบ้านนาโพใต้บ้านทุ่งนาเมืองบ้านคันท่าเกวียนนะครับเป็นอีกหนึ่งหมู่บ้านหนึ่งที่ก็อยู่ติดชายแดนนะครับ ติดชายแดนสุดของประเทศไทยเรานะครับ จากนี้แม่ให้ผมถามเนี่ยให้เมื่อสมัยก่อนเนี่ยคนบ้านเฮาเนี่ยได้รุ่นแม่ตอนแม่เป็นซ้ำ น้อยๆเนี่ยเวลาไป ในตลาดโขงเจียมนี่ไปจังไหนแม่
ไปทางเรือ
ไปทางเรือบ่ครับถนนมีอะไรยังตอนนั้น
ยังจ้ะ
อ๋อ
ถนนขึ้นข้างบนขึ้นภูเลย
อ๋อ
ไปทุ่งนาเมือง
แล้วเวลาที่จะยังไปโรงพยาบาลนะสิละแม่
อยากไปโรงพยาบาลก็ไปทางเรือ
โอ้ไปทางเรือ
มีคัปเตอร์ตชดไปลงนู่นหา
อ๋อ
คนแก่คนเฒ่า
โอ้รุ่นย่ายนี่ย่ายนี่แม่สวัสดีครับ อายุหลายปานใดแล้วเนาะ
81
81บ่แม่โอ้สมัยย่ายรุ่นซ้ำนี่นี่แถวนี้มันเป็นป่าเป็นจังไดย่าย
บ้านก็อยู่ป่าคือเก่า
บ่
บ้านก็เป็นป่า
อ๋อบ้านก็อยู่ป่า โอ้
มีแต่กกไม้กกตอกแล้วบ้าน
กกไม้กกตอกนะครับเนาะ
ห่างห่าง
อ๋อนะฮะโอ้นี่ครับก็คือเอาง่ายๆกับจากอีเป็นเมืองหนึ่งนะครับเนาะบอกพูดง่ายๆในปัจจุบันนี้กับเด็กๆกลุ่มนี้เขาก็ห่างไกลเซเว่นนะครับไม่เหมือนเด็กในเมืองนะครับสิได้กินขนมแต่ละดีๆ KFC ดีๆคือคนในเมืองก็ยาก บ่แทบจะบ่มีเนาะเอางี้น้องๆคุณหนู อยากกินอะไรกินเลยพี่จอนนี่เลี้ยงเหมามาต่อคิว โอ้ยเนาะสวัสดีสวัสดีครับมาต่อคิวเลยมาต่อคิว ต่อคิวกันนะต่อคิวกันนะ กินเลยผู้เฒ่าพร้อมผู้ใดจะกินหยังไปเอาเลยเดี๋ยวผมเลี้ยงเอง นะครับ ต่อคิวเลย นะครับ นะครับนี่คือเข้าใจความเป็นอยู่ครับเข้าใจวิถีนะครับผมก็ยังดีหน่อยที่ยังอยู่ใกล้เมือง นะครับผมก็ยังมีโอกาสได้อยู่ใกล้ตลาดใกล้ เซเว่นใกล้โลตัสใกล้แมคโครใกล้ห้างเซ็นทรัล แต่เด็กๆเหล่านี้นะครับก็อย่างว่าใกล้สุดของเขาก็คงร้านขายของชำ ขนมที่ได้ดีที่สุดณเวลานี้ก็คงจะเป็น น่าเดินมาดูกล้องครับ ก็น่าจะเป็นลูกชิ้นนะครับเนาะ คง ลูกชิ้นนะครับเนาะเอาไปเลย เอายายเอายายกินน้ำเด้อยาย ยายอยากกินหยังเอายายอยากกินหยังแซ่บๆนะครับ เอาหยังยาย เอาปีกไก่ก่อนยายนี่เอาปีกไก่ให้ยายก่อน อ๋อ เอาเลยอ๋อ ผมกำลังใจเลยหน่อยจากลูกจากหลานนะยายเด้อ ครับ ครับเอาหยัง
ยายสิเอาหยังยายสิเอาปีกไก่
น้องๆฟัง น้องๆลูกๆฟังลุงจอนนี่นะจอนนี่นะฟังนะหันหน้ามามองนะ วันนี้นะจอนนี่มาเที่ยวหมู่บ้านของหนู มาโปรโมทมาถ่ายทำเพลงวีเพลงให้คนได้รู้จักทั่วประเทศว่าหมู่บ้านของหนูมันสวยมาก ให้คนเดี๋ยวต่อจากนี้ไปนะจอนนี่จะให้คนทั่วประเทศได้รู้จักหมู่บ้านของหนูเยอะมากขึ้น ได้มาเที่ยว หาหนูเผื่อมีโอกาสเขาจะได้มาซื้อขนมให้หนูหนูกินเหมือนกับน้าจอนนี่ แต่หนูหนูสัญญากับน้าจอนนี่อยู่หนึ่งอย่างนะพูดตามน้าจอนนี่นะพูดตามนะ
ตามพูดตาม
โตขึ้นหนูจะเป็นคนดี เอาดังกว่านี้สิคะ อีกรอบ อีกรอบ ขอเสียงปรบมือให้ตัวเองหน่อยครับ ลูกศิษย์เป็นไงพ่อเป็นพ่อเหลือพ่อกินบ่โอ้ไม่ได้กินงานหรอก <laughs> ว่าได้กินง่ายน้องแนวนี่ นะครับเนาะครับนี่ครับบรรยากาศนะครับอีกบรรยากาศความน่ารักนะครับ ของวิถีความเป็นอยู่ของน้องๆนะครับอีกกลุ่มหนึ่ง ของอีกหมู่บ้านหนึ่ง ปกตินี้เดี๋ยวมาถามสอบถามหน่อยมาสอบถามผู้ใหญ่ให้ผมถามเนี่ยอย่างพอเขาโตขึ้นเนี่ยเวลาเขาไปเรียนมัธยมเนี่ยเขาไปเรียนโรงเรียนใดกันเลย
น้ำแท่งค่ะ
น้ำแท่งเพราะอะไรทำไมเขาไม่เข้าไปเรียนโรงเรียนประจำอำเภอโขงเจียม ไกลบ่มันไกลบ่
ไกลก็จริงไม่มีตังก็จริงค่ะ
แล้วจากหมู่บ้านของเราไปโรงเรียนบ้านน้ำแท่งเนี่ยประมาณกี่กิโล
ประมาณ
15ถึงบ่ ตั้งแต่นาโพก็10กว่า
15จากนี้10ไป
20
ประมาณ20กว่ากิโลโอ้โหนี่ก็เรียนโรงเรียน ประจำตำบลหนามแท่งนะครับเนาะก็เท่ากับว่าน้องๆพอขึ้นมัธยมซะส่วนใหญ่เนาะขันผู้ใดมีเงินมีทองแน่ก็ได้เข้าโรงเรียนเมืองนะครับเนาะ พวกผู้ใดบ่มีตังก็คงได้เข้าโรงเรียนประจำตำบลก็คือโรงเรียนตำบลหนามแท่งหนามแท่งก็คืออีกหนึ่งตำบลหนึ่งของอำเภอศรีเมืองใหม่ซึ่งคงอยู่ใกล้กับตำบลนาโพกลางนะครับ วันนี้ผมได้มีโอกาสมา สร้างงานศิลป์ บนแผ่นดินบ้านเกิด อย่างน้อยๆผมให้คนทั่วโลกและทั่วประเทศได้รับรู้ว่า อุบลราชธานีบ้านเกิดของผมนะครับแผ่นดินเกิดของผมยังมีสถานที่ท่องเที่ยวมากมายไม่ว่าจะเป็นภูจองนายอยอยู่นาจรวย 3,000 โบกเขมราชนะครับแม่น้ำสองสีโขงเจียม และก็แกงสะพืออำเภอพิบูลมังสาหารนะครับน้ำตกแสงจันทร์โขงเจียมน้ำตกสร้อยสวรรค์โขงเจียม เขื่อนสิรินธรพัทยาน้อยช่องเม็กวัดภูพร้าวนะครับผาแต้มผาชนะใดรวมทั้งที่นี่อีกแห่งนะครับ ใน บทเพลงที่ผมกำลังถ่ายทำวันนี้ก็คือเขาบอกกล้าเปิดโตมึงดอกรอติดตามเลยแล้วกันนะครับว่า MV เพลงนี้เรื่องราวของเพลงนี้ผมสร้างขึ้นณบ้านคันท่าเกวียนครับตำบลนาโพกลางนะครับอยากให้คนทั่วประเทศ FC ผมมีโอกาสมาเที่ยวอำเภอไหนก็ได้ในอุบลอำเภอไหนก็ได้ในแผ่นดินอีสานอำเภอไหนก็ได้ของ ประเทศไทยทุกที่แผ่นดินไทยเราสวยงามทุกที่เรามีวัฒนธรรมที่สวยงามทุกที่เรามีความรักความเมตตาความสามัคคีที่สวยงามต่อกันอย่างเช่นวันนี้กำลังใจเล็กๆน้อยๆที่ผมมีให้กับน้องๆเหล่านี้วันนี้ปี 2564 ไม่ใครจะไม่รู้ว่า อีก 20 หรือ 30 ไปข้างหน้าเขาอาจจะเติบโตมาเป็นอย่างเช่นจอนนี่มือปราบเมืองไทยก็ได้เขาอาจจะเป็นบุคคลคุณภาพของประเทศก็ได้อาจจะสร้างประโยชน์ได้โดยไม่สร้างปัญหาอย่างเช่นผมก็ได้เหมือนที่ผมบอกกับตัวเองมาตลอดว่าถ้าผมสร้างประโยชน์ไม่ได้ผมก็จะไม่สร้างปัญหาแต่ณเวลานี้มาดูต่อครับว่าลูกชิ้นเป็นได้กินง่ายป่ะครับ สวัสดีแม่ค้าเนี่ยสวัสดีครับแม่ค้าเอื้อยกับคนที่บ้านนี่แม่นบ่เอื้อย อ๋อนะครับเนาะมื้อนี้ผมมาให้กำลังใจเด้อเด้อดีใจหลายผู้เสิร์ฟเลยเสิร์ฟให้หลานเลยผู้ละมันเป็นพ่อกันบ่เอาผู้ละไม้ก่อน เอาผู้ละไม้ก่อนแล้วพวกบ่อิ่มจังวนมาอีกเข้าใจป่ะครับให้เพิ่นในห้องทองก่อน บางโซ่มันสิบ่ได้กินกันง่าย เอาผลไม้ใส่ถุงแล้วให้เขายืนกินแถวนี้นะครับ บ่สั่นมันสิบ่เอาลงทอดที่หลายเลย นะครับนี่คืออีกหนึ่งกำลังใจที่มีให้กัน หากคุณมาเห็นบรรยากาศมาเห็นวัฒนธรรมมาเห็นความเป็นอยู่คุณจะเข้าใจความรู้สึกนะครับไม่แปลกหรอกครับที่วันนี้ที่ผมต้องเลี้ยงข้าวเลี้ยงลูกชิ้นน้องๆก็มีเท่าไหร่ผมจะเหมาให้หมดวันนี้นะครับเพราะว่า เด็ก กลุ่มนี้เขาวิ่งตามผมมาทั้งวัน นะครับนะจอนนี่บ้างคนรู้จักคนไม่รู้จัก คนเป็นพ่อเป็นแม่ก็ไอ้จอนนี่ทั้งวันถ่ายรูปกับผมทั้งวันผมเห็นความรักที่เขามีต่อผมวันนี้พอดีผมคิวว่างนะครับให้กองถ่ายเขาดำเนินการต่อเลยถือโอกาสมาเลี้ยงลูกชิ้นนะครับอย่างน้อยๆมันก็บ่งบอกถึงความมีน้ำใจ อาจจะเป็นเมล็ดพันธุ์ใหม่ที่ เติบโตขึ้นมาเป็นบุคลากรที่มีคุณภาพของประเทศเราต่อไปสุดท้ายนี้ผมก็ไม่มีอะไรมากครับมา สุดท้ายนี้โอ้ยก่อนสุดท้ายนี้มาเบิ่งก่อนลูกชิ้น <laughs> เป็น <laughs> ลูกชิ้นนะครับเนาะ นะครับ นี่คืออีกหนึ่งบรรยากาศครับบรรยากาศอันอบอุ่นบรรยากาศอันน่ารักนะครับเอาว่าได้จัดให้ลูกให้หลานเนอะเอาดูนี่ครับดูบรรยากาศเขาได้กินกันนะครับเห็นแล้วโอ้ยช่างประทับใจเหลือหลายนะครับนี่แต่รุ่นลูกสาวนั่นก็สีโค้งซ้ำรุ่นลูกสาวผม นะครับเนาะ อร่อยไหมลูกอร่อยไหม มันร้อนมันร้อนมันร้อนอยู่มันเป่าก็ได้ห่อนอยู่ นะครับบรรยากาศนี่แหละครับมาเดี๋ยวมาปิดคลิปที่ วิวนี้ก่อนมานะครับโอ้บ่ไปดอกยางไก่อาจารย์ปิดตรงหน้าละบรรยากาศนี่ละอ่ะให้เห็นเด็กหน่อยทั้งหลังน้ำ เห็นเด็กหน่อยตรงยืนต่อคิว สุดท้ายนี้ครับ ผมไม่มีอะไรมากหากวันหนึ่ง ผม ชื่อผมมันหายไปจากแผ่นดินหรืออะไรตราบลมหายใจผมหมดสิ้นไปนะครับ อย่างน้อยๆ ผมก็ได้ทิ้งไว้เป็นตำนานเรื่องราวของการแบ่งปันการมีน้ำใจให้กับเด็กๆกลุ่มนี้ ให้เขาได้รับรู้ว่า สังคมเรานะครับ สิ่งที่สวยงามคือการแบ่งปัน การสามัคคีการให้ความรักการเมตตาต่อกันเพราะชีวิตผม ประสบการณ์ในชีวิตผมผ่านแต่เรื่องราวที่มัน เจ็บปวด เรื่องราวในคดีที่ หลายๆอย่างนะครับมา วันนี้คลิปนี้ ขอให้ทุกท่านที่ได้เห็นรอยยิ้มที่เด็กๆได้กินลูกชิ้น รอยยิ้มที่เห็นบรรยากาศที่เขาได้มีความสุขถึงแม้จะเป็นของที่มันราคาไม่ได้ถูกโอ้ไม่ได้แพงราคาถูกๆไม่ได้หรูหราเหมือนอย่างสเวนเซ่นอย่าง KFC ที่เด็กในเมืองได้ทานแต่อย่างน้อยๆมันคือรอยยิ้มที่สวยงามขอให้ทุกท่านรับชมคลิปนี้ จงพบแต่ความสุขกายสุขใจครับอย่าเจ็บอย่าจนร่ำรวยตลอดไปและหากพี่น้องบ้านคันท่าเกวียนเห็นคลิปนี้นะครับ ผมฝากบอกพี่น้องบ้านคันท่าเกวียนที่ดูที่ทำงานต่างประเทศทำงานอยู่ทั่วประเทศไทยว่า ผมได้มาสัมผัสกลิ่นอายบรรยากาศของหมู่บ้านของท่านชาวบ้านของหมู่บ้านท่านน่ารักครับแล้วหากผมมีโอกาสผมจะกลับมาเที่ยวอีกผมจะเอาขนมแซ่บๆมาให้น้องๆหนูๆได้กินอีกนะครับเนาะ ขอให้ทุกท่านที่รับชมวิดีโอนี้ร่ำรวยสุขภาพร่างกายแข็งแรงจากใจจอนนี่มือปราบอินดี้เมืองไทยครับสวัสดีครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ ขอเสียงปรบมือให้ตัวเองหน่อยลูก